สวัสดีครับ <coughs> ทุกท่าน วันนี้นายเปี๊ยกก็จะพาท่านมา ดูที่ดินที่ว่างเปล่าในอำเภอเขตเขาย้อยเขตหนองชุมพล เนื้อที่แบ่งเป็นโซนได้หมดตั้งแต่ 1,000 ไร่ 700 ไร่ 500 ไร่ และ 300 ไร่ มีโฉนดทุกแปลง ไร่ละ 200,000 ถึง 250,000 เชิญด่วน ก่อนที่ เจ้าของจะ มี มติขึ้นราคา ใน ปลายเดือน เมษายนนี้นะครับ ที่สวยงามมาก ถ้าต้องการ จะไปดูที่หรือสนใจที่ก็ ที่อยู่ข้างล่างครับที่ใต้คลิปนี้ ได้ทุกเวลา ครับ นายเปี๊ยกหรือนายประจวบสุวรรณโชติ ครับเชิญได้ทุกเวลานะครับ สวัสดีครับ